สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครูวิไลพร กาญจนพิศาล เป็นครูสอนวิชาภาษาไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดไซถาวรพมานุกูล สำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้วิชาภาษาไทยผ่านคลิปวิดีโอที่แสนสนุก ขอให้นักเรียนตั้งใจรับชมนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ สนุกสนานเพลิดเพลินกันน่าดูเลยใช่ไหมคะ แต่ที่สำคัญความรู้ดีๆ เราต้องหมั่นทบทวนนะคะ ถ้าไม่ทบทวนเราก็จะหลงจะลืมได้ค่ะ และวันนี้พี่ก็มีคลิปวิดีโอดีๆ มาให้รับชมกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีจ้ะวันนี้ไปเรียนมาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะคุณตา
ไม่เหนื่อยแล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะกิ่ง
กิ่งกำลังสงสัยเรื่อง สำนวน สุภาษิต คำพังเพยที่เรียนมาวันนี้ค่ะ คุณตาช่วยอธิบายให้กิ่งฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะตั้งใจฟังให้ดีนะ
ค่ะคุณตา
สำนวนคือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้วมีความหมายไม่ตรงตามตัวหรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่แสดงถึงความเป็นผู้มีศิลปะที่ดีในการสื่อสาร คนไทยนิยมใช้สำนวนโวหารมาแต่โบราณเพื่อกล่าวเปรียบเปรยท้วงติงสะกิดใจให้ข้อคิดแก่ผู้ฟังและผู้อ่าน สำนวนมีหลายลักษณะเช่น 1. สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูดถึงแฝงด้วยข้อคิดเรียกว่าคำพังเพยเช่น แกะดำหมายถึงคนที่ทำตัวแตกต่างจากผู้อื่น กิ้งก่าได้ทองหมายถึงเย่อหยิ่งเพราะได้ดีหรือมีทรัพย์เพียงเล็กน้อย เอามือซุกหีบหมายถึงหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวโดยใช่เหตุ จับปลาสองมือหมายถึงทำสองฝักสองฝ่ายไม่แน่นอน ปลาใหญ่กินปลาเล็กหมายถึงผู้มีอำนาจมากกว่ากดขี่ข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่า 2. สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำเรียกว่าภาษิตหรือสุภาษิต เช่น จับปูใส่กระด้งหมายถึงยากที่จะทำให้อยู่นิ่งๆได้ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดหมายถึงการทำความผิดใหญ่หลวงย่อมไม่อาจปกปิดได้ต้องมีผู้รู้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง น้ำลดตอผุดหมายถึงเมื่อหมดอำนาจความชั่วที่ทำไว้ก็ปรากฏ น้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึงมีโอกาสทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองให้รีบทำ วัวหายล้อมคอกหมายถึงของหายแล้วจึงจะเริ่มป้องกันเรื่องเกิดขึ้นแล้วจึงคิดแก้ไข ตักน้ำรดหัวตอหมายถึงแนะนำพร่ำสอนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล 3. สำนวนที่เป็นความหมายเปรียบเทียบหรือความหมายแฝงไม่ได้มีความหมายตรงตามความหมายเดิมเช่น คำว่าหงส์ในความหมายตรงหมายถึงชื่อนกจำพวกเป็ดลำตัวใหญ่คอยาวมีหลายชนิดเช่นหงส์ขาวหงส์ดำคำว่าหงส์ในความหมายแฝงหมายถึงบุคคลที่มีความงดงามอ่อนช้อยเป็นสง่า เช่นความหมายตรงคือหงส์ขาวเป็นพันธุ์ชนิดหนึ่งของหงส์คำว่าหงส์ความหมายแฝงคือถ้าสุดารู้จักเลือกคบคนดีเธอก็จะเป็นหงส์ไปด้วย คำว่าหินในความหมายตรงหมายถึงของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียวหรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ คำว่าหินในความหมายแฝงหมายถึงยากมากเช่นข้อสอบหินเข้มงวดมาก ความหมายตรงคือหินก้อนนี้แข็งมาก ความหมายแฝงคือข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์หินมาก คำว่าหนอนในความหมายตรงหมายถึงชื่อสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีลำตัวยาวอ่อนนุ่มไม่มีระยาง คำว่าหนอนในความหมายแฝงหมายถึงคนที่ชอบหมกมุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือ เช่น ความหมายตรงคือหนอนกินใบไม้ ความหมายแฝงคือเธอเป็นหนอนหนังสือ คำว่าอีกาในความหมายตรงหมายถึงชื่อนกตัวดำร้องกากา คำว่าอีกาในความหมายแฝงหมายถึง คนเห็นแก่ตัวมากและใจร้าย เช่น ความหมายตรงคือฉันเห็นอีกาอยู่บนต้นไม้ คำว่าอีกาความหมายแฝงคือผู้หญิงคนนี้ใจดำเหมือนอีกา คำว่าลิงในความหมายตรงหมายถึงชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลักษณะคล้ายคน คำว่าลิงในความหมายแฝงหมายถึงเด็กที่ซุกซนอยู่นิ่งไม่ได้ เช่น ความหมายตรงคือลิงบนต้นไม้ ความหมายแฝงคือเด็กคนนี้ซุกซนเหมือนลิง 4. สำนวนที่เป็นปริศนาคำทายซึ่งเป็นการเล่นแบบหนึ่งของไทยใช้ทายเพื่อให้เกิดความสนุกเพลิดเพลินและฝึกเชาว์ปัญญา เดี๋ยวตาจะทายแล้วให้กิ่งตอบดีไหมจ๊ะ
ค่ะคุณตา น่าสนุกจัง
อะไรเอ่ยยาวแค่ศอกถอนขนออกยาวตั้งวา
อะไรนะ อ๋อ ขวานค่ะคุณตา
ถูกต้องจ้า
ต่อไป กิ่งขอเป็นคนถามบ้างนะคะ อะไรเอ่ย กลมกลิ้งกลม อยู่บนพื้นธรณี สีแดงอยู่ในกลมกลิ้งกลม
คำถามนี้ง่ายมากๆแตงโมไงล่ะ
คุณตาเก่งจังเลยค่ะ กิ่งขอทายอีกได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
อะไรเอ่ย ดินอะไรอยู่ในกระเป๋า
ดินสอใช่ไหม
คุณตาเก่งจัง ตอบถูกหมดเลย
คราวนี้เป็นคำถามของตาบ้าง อะไรเอ่ยต้นเท่าขาใบวาเดียว
ต้นกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า คำถามสุดท้ายแล้วนะตอบให้ถูกล่ะ อะไรเอ่ยสูงเยี่ยมเทียมฟ้าดูไปดูมาต่ำกว่าหญ้านิดเดียว
อะไรนะ คุณตาช่วยหน่อยสิคะ
ก็ภูเขาไงล่ะจ๊ะ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เข้าใจสำนวนสุภาษิตดีหรือยังจ๊ะ
เข้าใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวกิ่งขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ร่วมด้วยช่วยคิด
จงยกตัวอย่างคำพังเพยและสุภาษิตมาอย่างละ5ประโยค เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ คำพังเพยได้แก่ แกะดำ กิ้งก่าได้ทอง เอามือซุกหีบ จับปลาสองมือ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก สุภาษิตได้แก่ ตักน้ำรดหัวต่อ วัวหายล้อมคอก น้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำลดต่อผุด จับปูใส่กระด้ง น้องๆครับ วันนี้เวลาของพี่ก็หมดลงแล้วนะครับ น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
หลังจากที่นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจของนักเรียนเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอการเรียนรู้วิชาภาษาไทยค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ